สี่ข้อร้ายแรงที่ทำให้พระภิกษุปาราชิก หรือสิกขาบทขาดจากการเป็นพระ
หนึ่ง เมถุนปาราชิก เสพเมถุน การมีเพศสัมพันธ์กับมนุษย์ หญิงหรือชาย อมนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน หรือแม้กระทั่งซากศพ
สอง อทินนาทานปาราชิก การลักทรัพย์ การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ หรือขโมย ไม่ว่าจากที่ไหนก็ตาม โดยมีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่ง บาทขึ้นไป
สาม มนุสสวิคหปาราชิก ฆ่ามนุษย์ การจงใจพรากกายมนุษย์ให้พ้นจากชีวิต ใช้วิธีการใดก็ได้ เช่น การฆ่าเอง จ้างวาน หรือพูดชวนให้ฆ่า หรือพูดพรรณนาคุณแห่งความตาย ให้คนนั้นยินดีที่จะตาย ไม่เว้นแม้แต่การทำแท้งเด็กในครรภ์
สี่ อุตริมนุสธรรมปาราชิก อวดอุตริมนุสธรรม การกล่าวหรือแสดงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเป็นความเห็นที่น้อมเข้าในตัวเองว่า ตนเองมีความรู้หรือเห็นอย่างนี้ อวดอ้างคุณวิเศษเหนือมนุษย์ที่แท้จริงไม่มีอยู่ ยกเว้นในกรณีที่เข้าใจตัวเองผิด
หากภิกษุละเมิดข้อใดข้อหนึ่ง จะขาดจากความเป็นภิกษุโดยทันที ไม่สามารถบวชใหม่ได้ตลอดชีวิต